สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนชัยอัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลบางมดนะครับ ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราจะมาเจอกันนะครับ แล้วก็ทางทีมงานของโรงพยาบาลบางมดนะครับ ก็จะรวบรวมคำถามนะครับ ที่มีคนถามเข้ามาทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook Instagram นะครับ หรือคอมเมนต์ Inbox ต่างๆนะครับ เราก็จะรวบรวมคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นความรู้ทางการแพทย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมความงามนะครับ ทางทีมงานก็จะรวบรวมมาถามหมอกันนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการรวบรวมคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำศัลยกรรมที่มีคนนิยมกันมากเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเลยนะโดยเฉพาะอายุเริ่มเข้าเลข4นะ40 กว่าก็จะเริ่มมีความหย่อนคล้อย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนนะฮะความหย่อนคล้อยด้านบน ความหย่อนคล้อยด้านล่าง หรือแม้กระทั่งความหย่อนคล้อยของบริเวณลำคอนะฮะแล้วก็การผ่าตัดหรือว่าการทำศัลยกรรมความงามในปัจจุบันนะฮะมันจะมีหลากหลายมากสำหรับการทำเพื่อให้ใบหน้าดูเด็กลงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ถ้าเกิดเราต้องการให้ใบหน้าเนี่ยมีความอ่อนเยาว์ที่มากนะฮะมีปัญหาที่มากต้องการจะเปลี่ยนแปลงที่เยอะนะครับ แล้วก็ ทำแล้วได้ผลลัพธ์ในระยะยาวมากกว่าวิธีอื่น นั่นก็คือการผ่าตัดที่เรียกว่าการทำ facelift หรือการดึงหน้านะครับ ซึ่งปัจจุบันมีความนิยมมากขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนนะฮะถ้าเราพูดถึงการดึงหน้าเนี่ยคนจะคิดว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับทำเสร็จต้องนอนโรงพยาบาลนานนะกว่าจะพักฟื้นก็นานแผลก็ใหญ่ เมื่อก่อนเขาจะคิดอย่างนั้น ซึ่งมันก็เป็นความจริงทั้งเพราะว่าเทคนิคสมัยก่อนยังไม่ได้ดีมาก ดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดดึงหน้าในสมัยก่อนไม่ได้นิยมเหมือนสมัยนี้นะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับเรามีเทคนิคที่ค่อนข้างจะดีขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับเทคนิคปัจจุบันที่เรียกว่า Modern Facelift นะฮะเป็นเทคนิคที่ทำให้การดึงหน้าเนี่ยได้รับการยอมรับกันทั่วโลกเลย การเทคนิค Modern Facelift นะฮะเราจะดึงหน้า ในชั้นลึกด้วยเรียกว่าชั้น SMAS นะพอดึงชั้นกล้ามเนื้อด้วยเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะอยู่ยาวนานมากขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะเทคนิคที่เรียกว่า Modern Facelift นะฮะเราจะมีการ grading คือทำให้ เราจะรู้ว่าความหย่อนคล้อยแต่บริเวณเนี่ยมันเป็นมากแค่ไหนแล้วเราก็ปรับนะฮะการผ่าตัดตามความหย่อนคล้อยด้วย และเทคนิค Modern Facelift นะครับเราจะมีการแบ่งใบหน้าเป็น 4 ส่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหย่อนคล้อยแต่ละส่วนมันไม่เท่ากัน ดังนั้นคนไข้ทุกคนไม่จำเป็นต้องดึงทั้งหน้านะครับบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้เวลาเราพูดถึงดึงหน้าเนี่ยเขาจะหมายถึงดึงทั้งหน้าและดึงคอด้วยนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเรามีเทคนิคที่เรียกว่า Modern Facelift นะฮะคือเราจะมีการแบ่งส่วนของใบหน้า แล้วก็มีการ grading ก่อนว่าจริงๆ แล้วคนไข้เนี่ยมีปัญหาที่จุดไหนมากกว่ากัน แล้วก็เราก็เลือกทำนะฮะเฉพาะจุดที่มีปัญหามาก แล้วก็เมื่อเราแยกส่วนได้นะเราไม่ต้องทำทั้งหมดเนี่ยการผ่าตัดก็ใช้เวลาน้อยลง การพักฟื้นก็น้อยลงนะฮะแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะตรงจุดมากขึ้นด้วย ดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคของ Modern Facelift นะฮะทีนี้ก็จะมีคนถามคำถามเข้ามามากเลยเกี่ยวกับการทำ Modern Facelift ฮะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละคำถามกันเลยนะครับ คำถามแรกนะครับที่ถามหมอมาครับถามว่าหากมีโรคประจำตัวเช่นความดันสูงเบาหวานสามารถดึงหน้าได้หรือไม่นะครับ ไม่ได้ทำได้ทุกคนนะฮะก็คือว่าเราต้องควบคุมโรคประจำตัวของเราให้หายดีซะก่อนพูดง่ายๆให้ควบคุมให้อยู่ในระดับปกตินะโรคประจำตัวเนี่ยส่วนมากมันรักษาไม่หายบางโรคนะฮะเช่นโรคหัวใจโรคความดันโรคไขมันนะ พวกนี้เป็นโรคเขาเรียกว่าเป็น chronic disease คือเป็นโรคประจำตัวของเรานะรักษาไม่หายแต่ว่าสามารถควบคุมให้อยู่ในปกติได้อย่างเช่นควบคุมน้ำตาลให้ปกตินะควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติดังนั้นก่อนผ่าตัดเนี่ยถ้าเรามีโรคประจำตัวนะฮะให้บอกหมอก่อนแล้วก็พยายามควบคุมโรคประจำตัวนะให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก่อนถ้าเกิดมันอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ทุกอย่างนะการผ่าตัดก็ไม่มีปัญหาก็สามารถผ่าตัดได้นะแต่ถ้าถามหมอถ้าสมมติว่าเราเป็นเบาหวานเสร็จแล้วน้ำตาล200กว่าตลอดเลยถามว่าผ่าตัดได้ไหมก็ผ่าตัดไม่ได้นะฮะไม่เหมาะสมที่จะผ่าตัดเพราะพอน้ำตาลมากเนี่ยเวลาแผลผ่าตัดก็จะหายช้ามีโอกาสที่แผลจะติดเชื้อมากขึ้นทุกอย่างจะมีผลตามมาหมดยกตัวอย่างเช่นความดันนะถ้าความดันสูงแล้วควบคุมไม่ได้200กว่าตลอดเนี่ยมาผ่าตัดเนี่ยก็มีโอกาสที่เส้นเลือดจะแตกนะฮะมันก็จะมีการบวมช้ำมากเส้นเลือดออกง่ายเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีโรคประจำตัวเยอะหรือมากนะฮะเยอะหรือน้อยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราควบคุมโรคประจำตัวได้ดีแค่ไหนนะฮะ สำคัญที่สุดก่อนผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะมีการตรวจโดยละเอียดก่อนนะฮะตรวจโดยละเอียดอย่างเช่นถ้าสมมติว่าจะผ่าตัดดึงหน้านะฮะก็จะมีการตรวจเลือดนะฮะเช็คความดันนะฮะแล้วก็มีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะฮะคลื่นไฟฟ้าหัวใจทุกอย่างเราต้องตรวจทั้งหมดนะว่าคนไข้มีความพร้อมไหมดังนั้นเนี่ยบางทีคนไข้มี2แบบนะบางทีร่างกายพร้อมแต่จิตใจไม่พร้อมเช่นแบบแข็งแรงดีฮะแต่กลัวมากกลัวมากนี่คือจิตใจไม่พร้อมฮะคาดหวังสูงมากเกินไปจิตใจไม่พร้อมอีกคนไข้ประเภทหนึ่งก็คือ ใจพร้อมมากอยากทำมากเลยแต่ว่าร่างกายไม่พร้อมนะคืออยากทำมานานแล้วยังไงก็อยากทำแต่ว่าตรวจแล้วโอ้โหสุขภาพร่างกายไม่ไหวจริงๆโรคประจำตัวคุมไม่ได้เลยอันนี้หมอก็จะปฏิเสธไม่ทำนะทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดนะฮะถ้าทำให้ดีก็คือต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะฮะ คำถามต่อไปนะครับถามว่าเป็นคนที่มีผิวบางหากต้องการดึงหน้าสามารถทำได้หรือไม่ คำตอบคือทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับมันมีปัจจัยอยู่หลายประการนะเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าสมมติว่าคนไข้ต้องการทำดึงหน้านะคนไข้ประเภทไหนที่ดึงหน้าแล้วจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะฮะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยลองดูนะฮะว่าเราเหมาะสมไหมนะ ประเด็นแรกนะฮะก็คือคนที่มีความหย่อนคล้อยมากๆฮะคือถ้าเราอายุมากแล้วมีความหย่อนคล้อยมากมีร่องต่างๆชัดบางคนนะฮะยังไม่ทันยักคิ้วก็มีร่องหน้าผากแล้วบางคนยังไม่ทันยิ้มก็เห็นร่องตีนกาเต็มเลยนะฮะอันนี้คือ การมีความหย่อนคล้อยมากมีร่องต่างๆที่ลึกมากนะฮะพวกนี้เวลาผ่าตัดดึงหน้าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่าเวลาทำเสร็จมันจะเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะคนไข้ที่มีเหนียงชัดมีร่องแก้มชัดพอทำเนี่ยเวลาเราดึงนะฮะดึงปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้เยอะอันนี้คือปัจจัยแรกคือถ้ามีความหย่อนคล้อยมากนะทำแล้วจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะปัจจัยที่2ฮะคือคนไข้ที่ผิวบางฮะคนไข้ที่ผิวบางหรือคนไข้ที่ผิวค่อนข้างนิ่มนะฮะค่อนข้างนุ่มเนี่ยจะทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี เปรียบเทียบกันฮะคนไข้บางคนนะฮะก่อนจะมาดึงหน้าเนี่ยเขาไปทำศัลยกรรมอย่างอื่นมาเยอะยกอย่างเช่นเคยฉีดฟิลเลอร์เคยร้อยไหมต่างๆมาเยอะแล้วใบหน้าก็จะแข็งนะฮะใบหน้าจะแข็งเพราะมันจะมีพังผืดทางด้านในนะใบหน้าที่แข็งเนี่ยเวลาผ่าตัดเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ไม่ค่อยดีนะเพราะการดึงเนี่ยมันต้องใช้แรงดึงเยอะถึงจะทำให้มันไปได้นะในทางกลับกันถ้าคนไข้ที่ผิวบางหรือใบหน้านุ่มนะไม่ได้ผ่านการทำอะไรมามากนะผิวไม่แข็งนะฮะใบหน้านุ่มผิวบางพวกนี้เวลาดึงนะฮะหมอใช้แรงดึงนิดเดียวนะฮะเวลาผ่าตัดก็ใช้การเย็บเพียงนิดเดียวมันก็จะขึ้นได้ละมันก็จะขึ้นร่องต่างๆก็จะขึ้นใบหน้าก็จะยกได้ดังนั้นปัจจัยที่2นะคือความบางความนิ่มของตัวผิวหนังนะถ้ายิ่งบางมากหรือว่านิ่มมากนะฮะก็จะเวลาผ่าตัดดึงหน้าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะปัจจัยที่3คือโครงหน้าฮะโครงหน้าถ้าโครงหน้าแคบนะฮะจะดึงหน้าได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าคนที่โครงหน้ากว้างนะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าคนไข้นะเวลาผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยแผลผ่าตัดทั้งหมดนะฮะจะซ่อนอยู่ด้านข้างทั้งหมดเลยนะฮะเราจะซ่อนตามไหล่ผมตามขอบหูนะฮะทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้มองเห็นทางด้านตรงแต่ว่าเวลาเราเปิดแผลด้านข้างเนี่ยแต่เวลาผ่าตัดจริงเราต้องเลาะเข้ามานะกล้ามเนื้อเพื่อจะดึงกล้ามเนื้อตรงกลางนะเพราะว่าร่องต่างๆสังเกตมันจะอยู่กลางหน้านะด้านข้างจะไม่ค่อยมีร่องต่างๆไม่ค่อยมีความหย่อนคล้อยนะฮะแต่พอมาอยู่กลางหน้าเนี่ยแน่นอนทุกอย่างเห็นร่องหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตีนกานะฮะร่องแก้มร่องน้ำหมากความหย่อนคล้อยมันจะเห็นอยู่ทางด้านหน้าดังนั้นเนี่ยเทคนิคการผ่าตัดคือเราจะซ่อนแผลด้านข้างแต่ว่าเราจะพยายามดึงด้านหน้าดึงตรงกลางหน้านะดังนั้นระยะห่างระหว่างที่เราเปิดแผลผ่าตัดกับระยะห่างที่เราจะดึงเนี่ยยิ่งมันกว้างเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งโอกาสแรงมันจะไปถึงมันน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่หน้าแคบเนี่ยก็คือเราเปิดจากแผลผ่าตัดมานิดนึงเราดึงมันก็ถึงกลางหน้าละนะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่คนไข้ที่ใบหน้ากว้างมากโหนกแก้มกว้างมากเป็นคนที่ใบหน้ากว้างยังไงเราต้องเปิดแผลผ่าตัดด้านข้างที่เดิมนะแต่ระยะทางจากด้านข้างมาถึงตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะดังนั้นเวลาเราดึงนะพอเราดึงชั้นกล้ามเนื้อเหมือนกันนะฮะแต่แรงที่มันจะส่งไปถึงตรงกลางหน้ามันจะน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งโดยสรุปนะฮะคนไข้ที่ ดึงหน้าทางเทคนิคการแพทย์อันนี้เป็นเทคนิคทางการแพทย์โดยเฉพาะเลยนะฮะคนไข้แบบไหนที่ดึงหน้าได้รับผลลัพธ์ที่ดีอย่างแรกก็คือมีความหย่อนคล้อยที่ค่อนข้างมากนะอันที่2ก็คือ คนไข้ที่ใบหน้าแคบนะใบหน้าแคบจะดึงแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีนะอันที่3ก็คือ คนไข้ที่ มีใบหน้าแคบใช่ไหมฮะมีความหย่อนคล้อยที่มากแล้วก็ผิวบางนะอันที่3ก็คือผิวบางหรือผิวมีความอ่อนนิ่มไม่แข็งนะฮะอันนี้ก็จะดึงหน้าได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะฮะ คำถามต่อไปนะถามว่าการดึงหน้าช่วยทำให้หน้า V shape หรือไม่นะ อันนี้ช่วยได้นะฮะถามว่าทำไมถึงช่วยได้นะการดึงหน้าเฉพาะเลยถ้าเกิดต้องการทำให้ V shape นั่นคือการดึงหน้าส่วนล่างนะฮะมันจะช่วยได้ดีสำหรับคนไข้ที่1คือโครงสร้างกระดูกนะฮะไม่ได้ใหญ่นะคือโดยรวมเนี่ยเป็นโครงสร้างที่หน้าแคบอยู่แล้วไม่ได้เป็นโครงสร้างที่กรามใหญ่ แต่ว่าความกว้างถือว่าที่ไม่ V shape มันเกิดจากความหย่อนคล้อยของผิวหนังลงมานะปกติเนี่ยไขมันกระพุ้งแก้มจะอยู่บริเวณนี้นะฮะตรงกึ่งกลางแก้มแต่พออายุมากมันจะคล้อยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันมาปิดตรงขอบกระดูกกรามด้านล่างเมื่อมันถึงตรงนั้นเมื่อไหร่เนี่ยใบหน้ามันจะออกเหลี่ยมนะฮะมันจะไม่เป็น V shape ถ้าปัญหามันอยู่ที่จุดนั้นนะพูดง่ายๆคือปัญหาของการที่ใบหน้าไม่ V shape ถ้ามันอยู่ที่ความหย่อนคล้อยของตัวผิวหนังหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้การผ่าตัดดึงหน้าสามารถช่วยได้เพราะพอเราดึงขึ้นไปนะฮะมันก็จะเห็นขอบที่ชัดเจนนะฮะเห็นขอบใบหน้าที่ชัดเจนอีกประการหนึ่งก็คืออยู่ที่ว่า โครงสร้างกระดูกเป็นยังไงถ้าโครงสร้างกรอบหน้าของเราเล็กอยู่แล้วเป็น V อยู่แล้วเพียงแต่ว่าปัญหาหลักคืออยู่ที่ตัวไขมันหรือว่าตัวผิวหนังที่มันหย่อนคล้อยลงมาโดยเฉพาะการความหย่อนคล้อยทางด้านล่างของหน้านะอันนี้เวลาผ่าตัดดึงหน้าจะช่วยได้เยอะเลยฮะช่วยให้ทำให้ไขมันกลับไปที่เดิมนะฮะดังนั้นโครงหน้าโดยรวมมันก็จะดูเหมือนเป็น V shape มากขึ้นนะฮะดังนั้นถ้าคนไข้ต้องการทำใบหน้า V shape นะฮะโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากมีความหย่อนคล้อยมากหมอก็จะแนะนำการผ่าตัดที่เหมาะสมก็คือการดึงหน้าส่วนล่างนะฮะเพราะการดึงล่างส่วนล่างก็คือจะได้ร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็ความหย่อนคล้อยที่อยู่บริเวณคางข้างๆคางดังนั้นเวลาดึงขึ้นไปก็จะเห็นกรอบหน้าเป็นรูป V shape ที่ดีขึ้นนะฮะ คำถามต่อมานะครับถามว่าหลังการดึงหน้าหากต้องการเติมไขมันหรือโบท็อกซ์สามารถทำได้หรือไม่ ครับก็อย่างที่หมอบอกนะครับเราแยกเป็น2ส่วนนะฮะการดึงหน้าก็คือส่วนการดึงหน้าหัตถการอื่นที่นอกจากการดึงหน้าไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมนะครับหรือว่าการทำเลเซอร์ skin treatment ต่างๆสามารถทำได้หมดนะฮะแต่โดยมากจะแนะนำหลังจากการดึงหน้าไป1เดือนนะฮะหลังจาก1เดือนเราต้องทำนะทำได้นะฮะ แล้วก็แนะนำให้ทำด้วยเพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันฮะอย่างที่หมอเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันเหมือนผ้าที่ยับนะฮะการดึงหน้าคือทำให้ผ้ามันตึงนะฮะแต่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเราต้องบำรุงอีกทีนะฮะการบำรุงผิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ skin treatment นะฮะหรือว่าการดูแลผิวนะฮะให้มีความชุ่มชื้นไม่ให้โดนแสงแดดพวกนี้เป็น skin treatment ที่ต้องควรฮะควรจะทำควบคู่กับการดึงหน้าด้วยซ้ำนะฮะแต่ถามว่าระยะเวลาที่เหมาะสมโดยมากจะประมาณ1เดือนหลังจากการดึงหน้านะฮะเนื่องจากว่า หลังผ่าตัดทันทีจะไม่แนะนำให้การนวดหน้าหรือว่าเสียดสีที่ใบหน้ารุนแรงนะเพราะว่ามันจะทำให้การผ่าตัดข้างในนะฮะไหมที่เย็บมันมีโอกาสที่ มันจะมีการบวมช้ำหรือว่าการหายของแผลจะน้อยลงได้ดังนั้นเนี่ยก็พักฟื้นให้ดีก่อนนะฮะหลังจาก1เดือนเนี่ยสามารถไปทำ skin treatment อย่างอื่นได้หมดเลยนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับหลังดึงหน้าควรดูแลอย่างไรเพื่อให้ผลลัพธ์อยู่ยาวนานนะครับอันนี้ก็คงเป็นคำถามที่หมอตอบไปรวมไปแล้วในตอนแรกนะครับ วิธีทำให้ผลลัพธ์ดึงหน้าอยู่ยาวนานอันแรกคือช่วงแรกเลยนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์นะครับหมอแบ่งเป็นช่วงๆแล้วกันฮะช่วง 1-2 สัปดาห์นี่คือการดูแลแผลเลยนะฮะการดูแลตามข้อปฏิบัติของหมอเลยนะฮะเพราะว่ามันยังอยู่ช่วงที่แผลยังไม่ได้หายดีอยู่ในช่วงที่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆดังนั้นเนี่ย วิธีทำให้ผลลัพธ์ยาวนานช่วงแรกคือพยายามทำให้มันไม่มีผลแทรกซ้อนทางการผ่าตัดนะทำให้มันบวมช้ำน้อยที่สุด อย่างเช่น มีการประคบเย็นช่วยนะฮะมีการทานยาฆ่าเชื้อนะฮะยายุบบวมให้ครบนะฮะแล้วก็แผลไม่ให้โดนน้ำนะฮะมาตัดไหมในเวลาที่เหมาะสม พวกนี้เป็นการดูแลทางการแพทย์ โดยเฉพาะเลย 1-2 สัปดาห์เพื่อให้ผลลัพธ์มันดีก่อนนะหลังจาก 1-2 สัปดาห์แล้วต่อมาเป็นช่วงกลางอะช่วงกลางคือระยะเวลาเป็นเดือนนะอาจจะตั้งแต่ 1 เดือนถึง 1 ปีนะช่วงนี้เป็นทำไงให้ผลลัพธ์ที่ดี ส่วนมากในช่วงกลางเนี่ยแผลจะเริ่มหายดีแล้วจะเริ่มใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ดังนั้นเนี่ยช่วงกลางจะอยู่ที่การบำรุงรักษานะฮะอาจจะมีการทำ skin treatment ร่วมด้วยนะฮะอย่างเช่นการใช้เลเซอร์ หรือว่าการใช้ครีมบำรุงพวกนี้จะช่วย maintenance ระยะกลางได้นะส่วนระยะยาวระยะยาวนั่นคือการ protection ละ เกินไปนะ1-2-3 ปีเนี่ยอันนี้เป็นการ protection protection ก็มีอยู่ 2 อย่าง อันแรกคือทำผิวให้ moisture นะฮะใช้ครีมบำรุงทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา อันที่ 2 คือ photo aging คือการระวังเรื่องของแสงแดด แสง UV ให้น้อยนะฮะอันนี้คือ 3 อย่างที่ การดูแลอย่างไรให้มันอยู่ในยาวนานนะฮะแต่โดยเฉลี่ยนะครับทั่วโลกการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมันจะประมาณ 5 ปีนะ5-10 ปี พูดง่ายๆคือระยะในทางการแพทย์นะเขาจะมีการวิจัยว่าผ่าตัดดึงหน้าไปแล้วเนี่ยอีกกี่ปีคนไข้ถึงจะกลับมาผ่าตัดดึงหน้าซ้ำนะก็พบว่าโดยเฉลี่ย 5-10 ปี ดังนั้นเขาก็เลยเอาตัวเลข 5-10 ปีเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่า ผลลัพธ์ของการดึงหน้าน่าจะอยู่ได้ประมาณ 5-10 ปี แต่อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะจริงๆ มันจะไม่มีตัวเลขแน่นอนว่าพอเราดึงหน้าปุ๊บอีก 5 ปีกลับมาเหมือนเดิมมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วสมมติว่าเราดึงหน้าปุ๊บเรารู้สึกหน้าตึงขึ้นไป 5 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็อยู่ที่การดูแลของเรานะว่ามันจะเสื่อมสภาพไปนานแค่ไหนฮะสมมติว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ดูแลผิวเลยนะฮะแล้วก็สมบุกสมบันมากสุดท้ายมันก็หย่อนคล้อยตามอายุ มันจะไม่ใช่ถึง 5 ปีปุ๊บแล้วก็หย่อนเลยไม่อย่างนั้นนะฮะมันไม่พอเราทำเสร็จนะดึงหน้าเสร็จมันก็เหมือนเป็นผิวหน้าเราละเราก็ดูแลต่อเนื่อง การจะหย่อนคล้อยกลับมาเร็วกลับมาช้าก็อยู่ที่การดูแลแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาตัวเลขโดยเฉลี่ยก็คือ paper ทั่วโลกก็คือการที่คนไข้จะกลับมาทำดึงหน้าครั้งที่2เนี่ยประมาณ 5-10 ปีนะฮะ ครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับคำถามเรื่องดึงหน้าในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่ฟังก็อาจน่าจะได้ความรู้ที่ถูกต้องนะฮะสิ่งที่หมอต้องการก็คือเราเมื่อเรามีความรู้ที่ถูกต้องนะฮะเราก็จะ เลือกการทำได้อย่างปลอดภัยนะส่วนสำคัญที่สุดก็คือควรจะต้องมาปรึกษาหมอก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยหนึ่งคือมันเหมาะกับเราหรือยังนะหรือมันมีวิธีอื่นไหมอันที่2คือถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ยเราควรทำส่วนไหนก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เป็นข้อมูลทางการแพทย์เพื่อให้ทุกๆคนที่สนใจเนี่ยได้ทำการทำศัลยกรรมนะฮะทำอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ